อ่ะถึงสู่ละครแล้วแล้วก็ผูกแขนตอนนี้เนาะ ผูกคอต่อแขน นี่
ผู้ใดก็โตไปโตมัน
แมงกระเบื้อแมงกระเบื้อ
โอ้ยอะไรก็ยังเป็นนั่น
เทียนวะ
เทียน พยายามเบิ่งอยู่แต่มันก็ยังเป็นเทียนอยู่นี่
จะเหมือนเทียนเหรอชาวผู้ใส่ปะ
คุณดูว่ามันมัน
แมงมุมเราอะ หลายหลายคนหลายเนาะ
หลายคนหลายเบิ่งหมดเบิ่งบ่คือกันเด้ผู้คนว่าคือปลาผู้คนว่าคือกระปู
เทียนเทียนเทียน
อันเดียวเลขเพิ่งนั่นน่ะ
เออ
สีสีสิเตีย
อ่ะตอนนี้ตอนพินสูตรพระควันเนาะ
เท เทสิติสยตุภวังสยมังคลาชยาสุปริถี วันนี้เป็นวันดีเดือนนี้เป็นเดือนสิบสองเป็นสิบสามคำวันจันทร์เป็นเมื่อริติยาถึงเกิดคือกาตุปาลึกสิบหน่วยเจอว่ามหามงคลยังมีพญาภูมิบุญองค์หนึ่งเสด็จมาจากเมืองมันคำพ้องมาแสวงหาจงสถานที่ตั้งบ้านเพื่อปลูกสร้างให้อยู่สุขอยู่เย็นความเป็นจริงคิดขวงจะให้บ่มีมาไกล ผิดดังได้ปลูกเป็นไฟพระเมตไตรโพธิเจ้าว่าดีบนีเตกอนกีพระเจ้าสร้างโพธิสมภารพระเจ้าพระเพผู้มูพญามารผู้เจ้าโหดบนีบนพระเจ้าพุทธนิกร บอนนี้บอนนั้นกรณีเอาคำโพไว้พระเกี่ยวแก่นไทยว่าดูสวัสดี
อ้าวมนุษย์ไปเข้าโรงเรียนมาหำ สบายดี หยุดเองบ่หรือว่าโรงเรียนหยุด
เมื่อพันปีก็บอกมีโพไพมาสองวัน้เจ้าที่นั่งอยู่ห้องเกี่ยวสองเงินคำเขาที่นั่งเกี่ยวแหวนมาให้กับสองถอยความใจจะลุกลังไหลมา
หยุด โอ ครบรอบจักปี เหรอ จัดจัดบ่บ่แรงนี่ หกปีเต็ม
นี่ที่จิตอายุว่ากษัตริย์พวกมุญาที่แท้แจ้งของผามหากับทั้งทั้งวิญานาง
คือน้อยก็ต้องพิงแท้ แม่ไอ้บ่าวนะ ไอ้บ่าวเราเราแพ้รถได้ไอ้บ่าวเดี๋ยวเราขี้เดียจรถพอเราเลย
น้อย นางตัวช่อยโสภาพันนี้จังได้พันละนาแต่ดาเดิมเขาจัดแจงเขาหาไม่ผู้เพื่อน
เออ อืม เออ
ดวงใจเพียรดังเนื้อดังยางแกงตรงบากกับน้ำลำพิงว่าเรียกหามัน
โอ้ วันเกิดได้คอดิ
พาแล้วจึงแบกเข้าป่าเดินทั่วดงดอนเดินโคจรมือแรงมือเสาวันคำเศร้าจูนเลี้ยวเต่ามาบางของกินสุราเจ็บเข่าตื่นลงเศร้าว่า หายแล้วเราไปสมใจเขาลุงเล่าหาชอบไปพอพอรับตั้งพอดีไม่มีสีเอาเป็นเจ้าแหกแล้วจึงแบกขวัญใส่พันโลกตัดกบปลายลำดีสะอาดดีไม่ธรรมชาติ ไม่คำไม่คูณลังพันลูกสาวขวัญเป็นผู้ที่เกิดอยู่ภายข้างดินดอนเดี๋ยวเบิ่งห้ามเพื่อนล่ออินเปกผูกไว้จัดเอาได้มาถากเป็นเสาไปหาเอาบ่ยุดบ่ย้อนเดินมีหอนเขาป้าดงนาหลายเวลาปีเดือนติดต่อหลายพัมเมอตัวเจ้าอ่อนแห้งยามแห้งเขายามง่ายป่าเป้ามือสืบมือป่าไม่สืบไปปีเดือนเขามาตามดวง ฝนลังย้อยห้ำขาจุกเย็นบ่ละบวนแล้วที่พันเฮือนหลังไง บัดนี้ข้าที่แกงขันดอกไม้เชิญเจ้าเข้าสู่เฮือน ขอพันตุกต่อเจ้าอย่าได้หักมือเมืองเหนือขอพันตุกเคืออย่าได้หักมือเมืองนา ขอพันตุกพางอย่าได้เสาเสียสูนมาข้างมาพูนเพื่อเมื่อเนี่ยมาอย่าได้พาอยู่ชุ่มอยู่เย็นความเป็นผัวอย่าให้ได้ความเจ็บไข้ก็อย่าให้มีว่ามาเยอะ ผัวแก ขวนเจ้าทวดอยู่ป่ายาแขก็ให้มาสามณีวันนี้ขวัญเจ้าแหงอยู่ป่าดอยแก้ก็ให้มาสามณีวันนี้ขวัญเจ้าแก่อยู่ดอยอยู่ถ้ำก็ให้มาสามณีวันนี้ขวัญเจ้าคำอยู่ป่าไม่ไรขวัญพันลม อยู่ดงทางนางของคือข่าวก็เหี่ยมหอมกันมาว่ามาเยอะกว่าแด มาพาลัญญาชาให้เจ้าขอบเราหล่อนเล่ามาเด้อมาจำเริญรุ่งเรืองเงินกว้างอย่าได้ห่วงอยู่สวัสดีย่อเฮือนผู้ให้เป็นเฮือนลาดย่อภาษาให้เป็นยอดชมพูเฮือนองค์คำเป็นเลิศแก้วยกขึ้นแล้วอยู่สวัสดิ์เสาดีเสาคำให้เป็นผู้หอมพันว่าเจ้าขันให้เป็นมันหอมบัวเบือเจ้าต้องนายเมื่อยามเบื่อใจให้ใจได้ของดีให้เจ้าหุ่งเฮืองดีเจ้าคำยกเสาหนึ่งให้ได้งัวมีล่ายกเสาสองให้ได้พ้วยเขายองยกเสาสามให้ได้ของเก่า
บ่อยสิ เพิ่นนั่งกันบ่จ้ะ ยังผูกแขนว่ะ เอ๊ะ น้ำปลาเฮ้ยปั้นข้าวบ่ปลาเฮ้ยมานั่งน้ำหมูปลา ยังผ่าแขน แม่ผ่าแขนลาบ
แพ้ชูดใช่หรอมาชูดมามาลาม
เออมาสูตรลืมลืม
เออ
เออผ่าแขนมาสูตรนี่ ขังนึกว่า ว้าจะรุ่นแบบเอาเมื่อเฮ็ดผ่าแขนกับอีตะไคร้เลย
เออ
เออ ผ่าแขนมาสูตร จะบ่เห็นฮอดเงิน เออ เอาจับมาล่าเลย อ๋อสิออกมาที่ไหนมาตามเลยนั่ง เรียบร้อย ในทาง มาสู่ มันก็ขายแคน ตามใจกันบ่ใหญ่นึงทุกคน
อ่าถึงสู่ละครแล้วแล้วก็ผูกแขนตอนนี้เนาะ ผูกคอต่อแขน ไอ้ ตาม อ่ะตอนนี้ ผูกคอต่อแขนเนาะ ผูกแขนถึงเวลาผูกคอต่อแขนบาดนี้ บ่มีเงินเนาะบัตรผูกแขนนะฮะแตกเงินน้อยแซวๆโอ้ยใครก็มีแต่เงินไปแสนใครอ่ะ ไผก็ว่าไผก็บ่มีเงินเนาะ
ได้เงินกีบ
อืมได้ว่า มีแต่ใบแสนไผก็
เอาไปพันกีบได้
อืม มาเนาะบาทนี้ อืม ตังหาจกเงินจกไข่ผูกคอต่อแขน โอ้ กำเงินกำคำ ถึงรอสี สูตรน้ำมนต์บาทเนี่ยเนาะ นั่งลายน้ำมนต์แข่งเถอะ
ครับพอดีก็จะได้สูตรน้ำมนต์ไปก็เด้อ อาผู้ผูกก็ผูกต่อไปนอกก็จะได้สูตรน้ำ เดี๋ยวก่อน สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุพุทธังกายโยวัตนังเตเสวิตังยาวานิพานังสรณังกัจจามิธัมมัง อายุวัฒนังเตเสวิตังยาวานิพานังสรณังกัจจามิสังฆังกายโยวัฒนัง เตเสวิตังยาวานิพานังสรณังกัจจามิสุติตาติยัมปิพุทธังกายโยวัฒนัง เตเสวิตังยาวานินังสรณังกัจจามิสุติตาติยัมปิธัมมังกายโยวัฒนัง เตเสวิตังยาวานิพานังสรณังกัจจามิสุติตาติยัมปิสังฆังกายโยวัฒนังเตเสวิตัง
ตอนนี้กำลังผูกแขน เนาะ ให้เพิ่นผูกก่อนไว้พี่น้องเอ้ยให้เฮาห่มเข้าห่มก่อนเนาะ
ยาวันนิพานังสารนังกัจจามิจยันโตโพธิยามุลิสุขยานังนัน วัตโน เอวังตาวังวิจโยหิจยาสุตยา
สบาย เจ้าย่อพ่อเข่าแล้วเอียงมาฟังนี่ เจ้าย่อพ่อเข่าเอียงมาฟังนี่ว่าเพิ่นผูกแขนง่ายเออ
เกสมมุตันนังนาคปโตปะโมทติโสนากัตตัง โสมังคลังสุปปะ
โคผ้าเข่าแม่นะคะ
โสมาโหโตจะโสนิทังกายกัมมังวาจากัมมัง ปาทักขินังปาทักขินังมโนกัมมังปานิทิเตปาทักขินาปาทัก
นี่ได้มาค่ะแกเออเพิ่นจะได้ผูกแขนให้ง่ายอ่ะ
สาธุสาธุองค์ใจเชิญนำไหลล้วนเลื่อนเลือนเป็นธรณีอันมีมาในที่สาเกียวก่อน
ผู้ส่งขาดได้แล้วอ่ะ ตู้ส่งจนขาด
ติกาอะไรมาโคสาไหลพันปาดงดอนน้ำมาก่อนเสวาน้ำจากหุ่นปัจจุลาองอาจเป็นทางในอุโมงค์คำที่พุทธิพาจาเจสีได้มาดีตรงแง่หินแห่เกี่ยวแคบคำนาเจที และยาพอพัดพอบัวอากาศชมพูอยู่ทั้งจันจางสักปาดีทรงเนื้อทักอินเป็นละมาในเวลา
อ่าใครอยากถือรางวัลที่หนึ่งเบิ่งเด้อเนาะ
น้ำอันนี้บอนการเองในจังย่างโดยใจย่างเป็นวิเศษโกจักคนชมเจตันอินทาโกจักคนเท่าพญาพญา จากได้เป็นพญาจากวัติลาโกจักคนชมนักนาก็จักได้เป็นนางธรรมเหสีโกจักคนเทวีโกจักคนมนตรีและอามาเตฉลาดอยู่ในเมืองคนโกจักคนอีพ้นในจังมาเกิดมาเรือไหลพวกถ้วยเกิดมาพวกพันแม่ กาแผ่นิ่งน้องขันบอกมีมาคอยขาที่ใจย้ายกันไปอยู่ทุกเองของสักการะชมพู
จากไอ้ชุกนางอยู่บุญมาฮอดพี่เดี๋ยววันนี้
ที่อาจารย์ขยันที่พูดที่พายใจหูใจหาพระคุณพระห้ออยู่ในปัจจาเป็นหนักที่ลังในหักในสังการังโมเมา การอากุศลพลอยพังบนพังห้อยอยู่ในหนทางสำเพ็งเกกุลลาภาเพขอชมเรวาในลำบานปัจจิตอิติเจยันตัง แก่คนเทียนนักจิตก่อนคนเป็นยาโมนาทั้งแก่คนดอกจำปามังคลานองบัว
อ่ะเนาะ
แก่คนไม่ได้อยู่ป่า
โอ้ทางนี้คนหาเงินรุงป่วยอยู่ทางนี้กะ เนาะ คันว่าเงินเท่าไหร่ คนคนเข่าคนหลอกอยู่
โอ้ยเปิดตาลาบนจับพี่จับขาโพธิกาโพธิ
บาทนี้พี่น้องเลยแม่ได้ช่องมาทางนี้บาทนี้
คาถาวาอิติปิโสภะคะวะอะระหะ
อ่า ไป กำลังกินขนม
ข่อยยังไงก็มั่ว
อะไรยังมาซ้ำเล่าหรอกยังมาซ้ำเล่านี่คุยกันกลางนี่เออนี่นี่เราเรื่องอายุกัน
ไปรักที่เขารักหา
สีขาวลังหาเลยโอ้ยังแจ๋วอยู่นะ
อยู่ประมาณสิบห้าสิบสี่
จงมาจงมาเงินน่ะจงมา
ยืมแน่ ยืมก่อนสิ
เอองามเนาะกระเป๋าเนาะ
พี่ให้เจ้าติดหนี้
งามงาม
งามงามงามเนี่ยมักสุดใจเลย
มักสนใจว่าเออ
สะดวกแล้ว
ไปสะดวก อืม
สะดวกสบายแบบว่าเฮาไปเวีย
บ่ได้เนื้อโตนี่ได้อยากได้แต่กระเป๋าให้ได้ดิ
สนใจ
เออ
ไปแล้วไป
สนใจแต่กระเป๋าอย่างเดียว มามาหยอกกันให้พี่น้องเลย แล้วสุดท้ายเพิ่นหนีเขาเนาะเพิ่นหนีเพราะนั่นก็หนีเขาไปเลยล่ะ
เป็นรักไรเฮาจักที
ก็หลายดี นะนี่ก็ ถึงเพิ่นย้ายพักย้ายเนี่ย อืม โอมาแล้วพาข้าวพาน้ำ
กินอาหารบ้างก่อน
กินอาหารบ้าง
พักก่อนมา ลงไปมันจังย่อย
แน่เพิ่นเห็นเขาดังเพิ่นมาหาเขาก่อน
เอาเว้ย
นะบอลนี่ก็สิหิวแห้งแล้ว
จับได้ไรไปกินน้ำได้จังไง
ไปเพิ่นนั่งไปเถอะ
กลับกันเลย
มีลาบยังน้ำดาบลาบดิบลาบจุกเลย
มาแล้วมาแล้ว
มีมีทั้งสองอย่าง
เออ
ยกมากเอาเบิดได้ข่อย
แมน มาแล้ว ยิ้ม ไปนี่ มากินข้าวกินน้ำแล้วปลาปลากินข้าวก่อน
มาเด้อกิน
อ่ะตอนนี้กระปุ่นบัดนี้กระปุ่นมาตบไพ่เนาะ
คำยังไงเด้อ
โอ้ยเนี่ย ทางพุ่นก็ว่าได้หลายทางพุ่นก็ว่าโอ้โหได้กินก็ว่าไม่ได้กินก็ว่าทางนั้นก็ จม ไปไหว้ได้ล่ะ
ว่ารู้จักเจ้าว่าประชาเป็นก่อนใช้ประชาหางเงาเลยประชากิน
ว่าอย่างก็กินดิว่าอย่างก็ เราว่าดูกินดินะ ไอ้
คำยังไงเด้อ
เออเนาะ
คำยังไงเด้อจะอิ่มเด้อ คำยังไง
เอาลาย
กลายเป็นเวียด
เออว่าเราก็เป็นเวียดแล้วไม่ต้องกินแล้วนะ เสียไปเลยเจ้านะอ่าไปกินข้าวก่อนเนาะ โอ้นี่
ผู้ใดก็โตไปโต
แม่งกระเบื้อแม่งกระเบื้อ
นี่อะไรก็ยังเป็นนั่น
เทียนวะ
พยายามเบิ่งอยู่แต่มันก็ยังเป็นเทียนอยู่นี่
จะเหมือนเทียนเหรอชาวหัวใจว่ะ
แมงมุมเราอะ หลายหลายคนหลายเนาะ
หลายคนหลายเบิ่งหมดเบิ่งบ่คือกันเด้คนคนว่าคือปลาคนว่าคือกระปู หักให้หักแต่ว่าเบิ่งที่นี่เบิ่งไปว่าอยากคือกวงคือหยังไปเด้
น้องแอน น้องแอนบอกเราบอกกินนี่
สายตาไปสายตาไป
คือว่าน้องแอน อ่ามาโมงไว้วันมาใกล้ๆดูค่ะ เอฟ ซี เบิ่งเบิ่งเด้อลองเสียงดิดวง เสียงดวงดวงที่ถึงรางวัลสิบสองล้านคือถ้าเอื้อยเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เนาะ กำลังกระแสมามาดังได้ตอนนี้
ถึงสิบสองล้าน
ถึงสิบสองล้านให้ เฒ่าแก่สองล้าน กระปู เพิ่นหลายคนได้เว้าเนาะ
อย่ากับจักอย่ากับจัก
ฮะ ให้ให้ผู้สาวต่างประเทศเว้าดูค่ะ
กะไรวะ กะลาบาโค
คือยังไงกาลาบาโอ
ก็มันน้ำเต้าเลย
<laughs>
เทียนเทียนเทียน
อันเดียวเลขเพิ่งนั่นน่ะ
เออ
เลขเพิ่งเลขเพิ่ง
เออผมมันว่าตัวอ้อตัวแอดไป อ๋อ
ยัง
ข้ามพอนะ
ไม่ ไม่เข้า
ไม่ข้ามไม่กอกอะไรไหม ถูกนะ
คือตัวออกตัวแอด
นี่แม่โลดแล้ววะแน่นอน
อ่ะบแรงจัดไปกระปู โหเดี๋ยวแม่งข้ามหัว สาวต่างประเทศเพิ่นเนาะแม่งข้าม เออ
สี่ร้อยล้านนี่
สี่ร้อยล้าน
ตื่นสี่ร้อยล้านเลย
ถือ ใช่แต่บูเบิร์ดเฮ็ดจังได
ซื้อปองละพันจะได้สี่ร้อย
เนาะป้าป้าไปพี่น้องไง เห็นสนะก็จะได้กลับแหละเนาะ ป้าป้าป้าบัดนี้เมื่อก่อนเด้อโดยโดยป้าเนาะไปไปเที่ยวไปมื้อนี้ อืมชวนเราไปเที่ยวกระเป๋าเราเบงซับ เออสะดวกไทยเบา อ่ะเนาะเลิกลาแล้วไว้พี่น้องเอ้ยทางสาวๆคนก็นั่งต่อนี่แต่ทางสบุนก็สิกลับก่อนบางทีได้ไปไปเวียกไปงานเนาะโดย อ่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะ ไปเมื่อแล้วให้พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ